หอยโม่ไปแล้ว มีหนังไงมึง
เบิ่งนั่นสิเบิ่งหนังยังไง
มึงมึงเรื่องหนัง
ทั้งหมด ถ้าเป็นไทยบ้าน
ทำในเมืองจบเลย
ไทยบ้านได้จากเมืองเช่นนั้น
บอก
อันนี้ไม่ยิงนะ
ไทบ้านผู้ว่าไทบ้านอีสานดีๆเอาอีสานดีๆแบบ
ไทยบ้านหรือซีรีส์
มันก็แปลว่า
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เขาก็ว่าสัปเหร่อกำลังเข้าโรง
แม่นจ้ะมันเบิ่งออนไลน์มาทันเนี่ย บัดนี้ ยิ้มแบบกินของ
เขาตักให้เยอะอยู่นะกิโลนึง
โยกอยู่แบบ
อืม โลนึงอ่ะ กินลงไป
อะไร
กระดูกนะ
แล้วเอาลำโพงมาจ้ะ
อืม เอา ต้องคือโดดแล้วก็อย่างนั้นเลย
อืม
อืม
อ้าวมาห้องหยังแต่เช้านี้คนสิหลับสินอน
เจ้าคือมาอยู่นี่สภาพแบบนี้หมายความว่าจังได
เอากับผัวจะตื่นนอนเดี๋ยวสิใส่สูทสินอนน่ะเนาะ
โทรหาก็บ่รับ
มันสิไปรับเป็นยังไงโทรศัพท์มันหา
เจ้าได้ขนาดต้องรอ
เอากูสิเอาไผก็ได้ตัวหาไปซื้อแหม
เสียง นี่นี่ล่ะ นี่เป็นใคร
เลยโอ้ เลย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 ฟัง
เอ้า
พูดผู้ชาย เออมึงเลยกู
ไข่ไม่เห็นบ่อยกินมันไม่เห็นหน้าเห็นมัน
กูว่ามึง โอ้อยากไปแล้วอยากไปแล้วพี่พี่กูพี่กูพี่กู อีหยังอีหยังมึงอีหยังกูเป็นไผ
เห็นปะ บ่เห็นจ้ะในนี่บ่เห็น ในนี่บ่เห็น
อ่ะภาวนาก็เห็น
เห็นจ้ะ เอาให้คุณแบง
ยังกูอยู่ตรงนี้ Shit!
ไปแม่ตามมึงเลยแม่
บ่ว่ากูโลดกูสินอน
ไปไปไป เอากันกูขอนี่กัน เป็นข้าวหาเมีย
เคยเบื่อโลกบ่ครับ
ไปเอากู
ผมนี่ล่ะผู้หนึ่ง ตอนเนี้ย
บ่เคยเบียร์เลย
จักเป็นแม่มันหยัง
เบียร์ตะขวด
คือจั่งชีวิตบ่มีเป้าหมายนี่ล่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ไม่หยัง
ปกตินะบ่
บ่ เตะโลด เคยแนมหน้าหมู่เจ้าของมีคู่ แล้วอยากหลุมหน้ามันบ่ครับ ผมนี่ล่ะ ผู้นั้น
ก็มึงสิเฮ็ดกันปานนี้ มึงก็ไปไปสีกันโลดล่ะเพี้ยน
สีมองนี้มันสีว่าได้
เออ หยังพี่สาวเหรอ เออ
โอ้โหโลด
เจ๊เป็นหมู่กับมึงมันโอ้ว่าท่านเคยเห็นมึงมีผู้สาวน้ำเขาจักเจียอยู่ เฮ้ย หรือมึงมักสายเหลืองเนาะ
เอา มึงบ้าบ่ไทยกันจังได
เออ
สิมีหยังผู้สาว
ถ้าไป
แบ่งให้พ่อ
มึงอะมีผู้สาวหลายๆมึงระวังตัวไว้โลด
ระวังเนี่ย
มึงสิเป็นโรค
การมีโลกเป็นลาภอันประเสริฐไว้ของกูอ่ะ
เอาเจ้า
โอ้ เรื่องของกู
เปล่ายกเปล่ายก
กูใส่ดังเลย
เอาแล้วแต่มึง
ใส่หูเลย
แล้วแต่มึงเหรอ
ไปกันเอาใส่แหม
บ่ได้เอาใจบ่ได้
เปล่ากิน
ผมมีจุกสูง เออมีจุกสูง เดี๋ยวเอออย่างไง
มันอย่างนี้
อุปกรณ์ประหาร
อุปกรณ์
อืม
อุปกรณ์ การชก
นั่งมามามา
อยาก
มามา
เยอะ แม่
กูว่ามื้อหนึ่งนี่ มันมีแปดสิบชั่วโมงบ่วะ มันคือนานฮอดแลงแท้
แข่งหมูเฟ่ไป รอด
บัวบัวกูสินอน
เฮ้ยยังมันลงมาบ่
บ่แล้ว มันอยู่นำผู้สาวมันพุ่น ฮัลโหลเชียงมึงอยู่ไสวะมึงกินข้าวหรือยังนี่กูว่าสิไปชวนหาหยังกินแลงซั่นดอกวะ
กูไม่ได้ไปกูเฮ็ดงาน เออ เฮ็ดงานแค่นี้แหละ
เอ้า ห่านี่มันอีอายไหมลูก มันอีอายไหม ฮ่าฮ่า
ฮัลโหลครับ
เวลาที่กูต้องการมึงมึงบ่เคยอยู่ข้างกูเลย มึงลืมกูหรอบ่
อยู่ไสเนี่ย เป็นหยังมาบอกกูก่อนดู
จ้ากูเป็นอิหยัง ช่วงนี้เป็นจั่งซี้ เฮ็ดหยังก็บ่ม่วน หวยคือไก่เป็นห่านี่
มึงเข้าใจกูบ่เพื่อน กูว่าหนักแล้วมึงอ่ะ เข้าอาการเหงาขันรุนแรงแล้ว
แล้วมึงมาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กูว่ามึงจะมีผู้สาววะเหรอ
ผู้สาวจั่งใดตั้งแต่เกิดมามึงเคยเห็นกูมีผู้สาวอยู่ติ
เออแต่ย้อนกูบ่เห็นล่ะกูจะอยากให้มึงมี
หน้าตาอย่างกูสิไปจีบผู้ใดเป็น
โอ้มันจีบยากนะ มึงจะจีบบางร้อยคนนี่มันต้องมีจักอีน่ะที่วัดมึงน่ะเพื่อนกูว่า
มึงก็เว้าโพดร้อยคน
ผู้หญิงนี่มันมีหลายเลยคืออีนี่ล่ะมึงเบิ่งว่าตีนเคี้ยกับพ่อมา ว่าแล้วตัว เห็นบ่ ได้บ่ทั้งหมดได้บ่
ง่ายแท้
ไปละกูว่าไปหาช่วงเย็นหมดกูว่าไปตั้งคุณไปเบิด
หาชีวิตกูอีพอนะเด้
พวกกูบ่เคยย่านดอก
อ้ายครับ ข้างหน้านี่มัน แม่นทางไปหมู่บ้านบ่อ้าย ทางไปนาบ่
ลูกเตอร์ยังมาแรง
อ๋ออ้ายผมเริ่มคุ้นละ
พ่อเดี๋ยว คือหนูเอาโปรเจกต์เซเว่นมาเสนอพ่อ
หนู
เพราะว่าจะไปซื้อต้องชาติมาเปลี่ยนให้เราไว้ มื้อไปซื้อมาให้พอนี่นะ เพราะมันว่าผมมันอยากต่อยนี่ให้ผมรับมาหลายแล้ว
ไปไงบ่ให้เจ้าหลายก็ได้ดอกนี่ข่อยสิโอนเงินไปบักหำอยู่กรุงเทพนี่มันบ่มีเงินจ่ายค่าหอ
พ่อ พ่อลองคิดดูดีๆนะหมู่บ้านของเราอะ มีสามร้อยหลังคาเรือนประชากรสามพันคนกำลังการซื้อ มันน่าจะตกอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทต่อวันต่อคน
มึงสิพูดอะไรจังได บางคนบ้านเฮา เขาสิมีเงินซื้อมื้อละร้อย
หนูอยากเปิดเซเว่นนะพ่อหนูได้
สิมาเปิดเฮ็ดหยังเซเว่น บ้านเฮามันบ่เป็นแนว ไปหาเฮ็ดนาพุ่นไป
พ่อจะให้หนูไปทำนาเหมือนชาวบ้านเขาเลย แล้วพ่อจะส่งหนูไปเรียนที่เซเว่นนะ
เอามาทำแล้ว
แค่กันลองไปเฮ็ดนาให้มันได้ก่อน กูจังสิเปิดเซเว่น เอาดิมึง
เอาบ่
เอาแนวกินไปย่ายจอย ไปวัดดีเล่านำเด้อ มาทางกรุงเทพกรุงไทย ให้ไทบ้านเขาได้ว่ามึงดีแน่
มันนั่นเหมยคือบ่ลี
มือนี่ผู้เดียวเลยนะบักห้า
ต้องมันคุณอยู่ข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
บักกวาง
นี่ล่ะบักกวาง
กูต้องต้องลูกไม่ใช่คำตัน
เออนี่ล่ะ
โอ้ย ห้างหายมึงอะห้างหาย
เออแล้วพวก นายสบายดีแล้ว
ต้องสีรุ่นนี้แล้ว
แม่ขอพาไปบอก
เอา ไอ้จอย มึงรู้ข่าวแล้ว
มีไอ้กูเราอยู่หลังบ้านอยู่แหละนี่ไปตัวมัน
ว่า
โอ้โหตัวเว้ย แต่กู เอาละมึงไปเปิดห้องซะไป
กูอยากหัวผู้หญิงในหมู่บ้านมีแต่คนมาคนเสียงกันเหมือนละคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไปไหนมึง เอ๊ะทางบ้านพูดดูดีมีการพูดจา
ผู้สาวมาหาปอบ
มันเป็นเรื่องหัวมัน
ถามอย่างนี้
เออ
มึงเห็นมันไป มึงรู้สึกไง
มันรู้สึกดีดิ
กูหมายถึงว่ามึงรู้สึกยังไงมันมีความรัก
น้องกูมีความสุขกูมีความสุข
กูหมายถึงว่ามึงบ่อยากมีความรักแบบน้องมึงเนี่ย
โอ้โหไม่ไงกูนี่เด้
สักนี้มึงหมันกันไม่ไงมึงบอกว่า เห็นหลังก็ไม่ไงความ
โอ้บ้า ลูกปากมากระจายด้วย
ถามมึงบ่อยากโลกสีชมพู
ยังว่าลูกใบนี้เป็นสีชมพูยังไงแต่หน้าโถกูยังบ่กล้าเนียมอยู่ เฮ้ย
กูช่างมึง
กูก็ช่างมึง ไอ้
รักให้เกือบลุก
แล้วมึงยังไงไหน
นี่มึงแหละ ชี้ตา ไป
มึงคือถิ่มทีมเวิร์กยังสี่วะเฮ้ย
บักกวนมึงแหละ
เปิดเรือทองส่ง
เอ๊ะใครอยากจะกินพิซซ่าบ้าง
ครับ คุณจะทางไปหน้าพี่บาทบ้านน้องพูนป่ะครับ ผมจะเอาพิซซ่าไปส่งคนนี้ครับ
ไปนี่เลี้ยวซ้ายบ่ เอาเลี้ยวซ้ายตรงไปสามแยกเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายอีกตรงไปอีกบัดนี้สิเลี้ยวขวา
ซ้าย
เราก็ไปเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอีก
ซ้ายอีก
ซ้ายอีก
ดูติดกับ
บักกวางมึงเห็นยังวะบักกวางมึงเห็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเก็บเงินน้ำไผ่นี่
ไอ้แล้วบอกว่าเก็บมันเลย
กูจะมีเงินมาแต่ไสเงินกูอยู่บ้านอยู่แล้ว
เดี๋ยวอยู่บ้าน
ป้าดเดี๋ยวนี้รถไฟก็มาส่งไกลเถอะวะ
ตีก็
โอ้ต้องเฮ็ดหนักขนาดนั้นก็ได้มันบ่ได้เก็บขนาดนั้น
หมอ ไปดำเงา หน้าตาก็ดีภาคนี้ตำ
สนามมันก็บอกหม่ำเลย
บอกพวกแล้วอย่าสู้ข้าว กูเท่ๆคือกูไป